เอาละพี่น้องผมเองกำลังแบ่งปันกับพี่น้องในซีรีส์เริ่มต้นใหม่แล้วไปต่อแต่ในวันนี้ผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่เราต้องอุทิศตัวอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับพี่น้องเราคิดว่าทุกคนเนี่ยจะได้รับพระพรเป็นอย่างมากนั่นคือเรื่องอะไรครับพี่น้องการอุทิศตัวในการรับใช้ด้วยใจรักนี่คือเรื่องใหญ่สำคัญมากๆที่คนสมัยก่อนเขาให้น้ำหนักและทำอย่างต่อเนื่องไม่เลิกลาไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นเขาก็ยังคงจะรับใช้พระเจ้าไปเรื่อยๆนะครับมาดูชีวิตที่ไร้วัตถุประสงค์ของคนคนนี้ชื่อเอลวิส เพรสลีย์ในนิตยสารพาเรดเนี่ยนะครับพี่น้องระบุว่าเขาขายผลงานเพลงเนี่ยนะครับพี่น้องมากกว่า250 ล้านแผ่นในช่วงชีวิตของเขานะแล้วเขาก็เป็นดารานำในหนังถึง33 เรื่อง และยังอ้างว่าเขามีแฟนคลับทั่วโลกเป็นพันล้านคนนะในเวลานั้นนะครับพี่น้อง นะจนทุกวันนี้หลังจากที่เขาตายไปแล้วเนี่ยหลายสิบปีเขายังเป็น entertainer ที่มีค่าตัวและรายได้สูงที่สุดจากการขายผลงานเพลงทั่วโลกลองจินตนาการดูกันแล้วกันนะโอ้โห เอลวิส เพรสลีย์นี่ดังกระฉ่อนโลกเลยนะครับพี่น้องแต่ในอีกมุมหนึ่งที่หลายคนไม่รู้นิตยสารเล่มนี้กล่าวว่าแม้เขาประสบความสำเร็จอย่างมหาศาลเพื่อนเพื่อนของเอลวิสเล่าว่าเขาไม่มีความสุขและความจุใจ เขาตายตอนอายุ 42 เพราะอะไรรู้ป่ะโรคอ้วนและติดยาแล้วก็พริสซิล่าเพรสลีย์นะครับพี่น้องซึ่งเป็นภรรยาของเขาเนี่ยให้สัมภาษณ์ว่าเอลวิสเนี่ยไม่เคยมาถึงจุดที่รู้ว่าเขาควรเป็นยังไงและอะไรคือวัตถุประสงค์ของชีวิตเอลวิสไม่มีวี่แววเลยว่าเขาจะเริ่มต้นมองหาวัตถุประสงค์จากที่ไหนในแง่หนึ่งเขาเหมือนคนที่หลงหายจริงๆแล้วมาดูพระคัมภีร์ช่วยให้เราเองเนี่ยให้ทิศทางที่ชัดๆมากๆเพื่อเราจะไม่ต้องอยู่แบบเอลวิสเพรสลีย์ดังแต่ว่าข้างในว่างเปล่าเอเฟซัสบท2 ข้อ 10บอกว่าเพราะว่าเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ที่ทรงสร้างขึ้นในพระเยซูคริสต์เพื่อให้ประกอบการดีซึ่งพระเจ้าได้ทรงทำไมดำริไว้ทำไมล่วงหน้า พระเจ้าคิดไว้ก่อนแล้วว่า คุณเกิดมาพระเจ้าตั้งใจใช้คุณทำอะไรคุณมีการดีแล้วพระเจ้ารู้ด้วยว่าการดีนั้นคืออะไรพระเจ้าดำริไว้พระเจ้ากำหนดไว้พระเจ้าวางแผนไว้ล่วงหน้าก่อนจะสร้างเรา นั้นคนฉลาดนะพี่น้องจะพยายามหาให้เจออะไรหนอพระเจ้าอยากให้ลูกทำอะไรสร้างลูกมาทำไมถ้าคุณเจอนะผมจะบอกให้แล้วคุณทำนะคุณจะอิ่มใจจุใจหลายๆคนทุกวันนี้ถึงแม้บางคนรวยล้นฟ้าแต่ไม่มีความสุขมีกี้เอลวิสเพรสลีย์ เห็นไหมครับพี่น้องโอ้โหมั่งคั่งร่ำรวยมีชื่อเสียง แต่พี่น้องตายอย่างคนที่ไร้ความสุขในชีวิตว่างเปล่าเหลือเกินแสดงว่าอะไรเขาไม่เจอว่าพระเจ้าสร้างเขามาให้ทำการดีอะไรว่าเขาเองควรจะทำเรื่องอะไรปรากฏว่าเขาน่าเสียดายที่เขาพลาดไปทั้งที่ในเรื่องการงานประสบความสำเร็จดังนั้นฟังผมดีๆแม้คุณรวยแม้คุณเรียนเก่งแม้คุณมีหน้าที่การงานที่ดีแม้คุณมีชื่อเสียงในสังคมหลายคนถึงแม้คุณมีเหล่านั้นครบแล้วแต่ในใจคุณช่างว่างเปล่าเหลือเกินเพราะอะไรเพราะคุณยังไม่เจอว่าพระเจ้าจริงๆสร้างคุณมาทำอะไร และคุณต้องเจอให้ได้ เอเมนไหมครับพี่น้องดังนั้นเราถูกสร้างมาเพื่ออะไรเอาเรามาดูรูปด้วยกันสังเกตนะพี่น้องพระเจ้าสร้างเรามาเพื่อเราจะให้พูดป้องกันเพื่อให้แล้วจากนั้นสังเกตนะพี่น้องเราถูกสร้างมาเพื่อสร้างความแตกต่างเราเกิดมาเพื่อทำให้โลกนี้ดีขึ้นเอเมนไหมครับพี่น้องและที่สำคัญมากๆคือพระเจ้าสร้างเรามาเพื่อเราจะรับใช้ เพื่อให้คืนเข้าใจไหมไม่ใช่คุณเองเนี่ยรอแต่ชี้นิ้วใช้คนอื่นเขาแต่พระเจ้าต้องการให้คุณเองเซิร์ฟคนอื่นพระเจ้าเลยบิ้วเรามาเพื่อเราจะเป็นพรได้พระเจ้าเลยให้ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า shape shape ในที่นี้เป็นตัวย่อมาจากอะไรครับพี่น้อง spiritual gift heart ability personality แล้วก็ experiences นะครับพี่น้องพูดง่ายว่าพระเจ้าจะให้คุณไปทำอะไรบางอย่างเนี่ย พระเจ้าใส่มาในตัวเราซึ่งเราต้องรู้เช่นหนึ่งฉันมีของประทานฝ่ายวิญญาณอะไรสองฉันมีภาระใจอะไรสามฉันมีความสามารถอะไรสี่บุคลิกภาพฉันเป็นยังไงและห้าประสบการณ์ฉันเป็นยังไงห้าอย่างนี้เป็นตัวกำหนดบอกคุณว่าคุณถูกบิ้วมาเพื่ออะไรพระคัมภีร์บอกว่างี้พระหัตถ์ของพระองค์ทำไมครับปั้นและทรงสร้างข้าพระองค์แสดงว่าคุณเนี่ยมีเอกลักษณ์พิเศษนะ พระเจ้าให้คุณมีเอกลักษณ์พิเศษเพื่อเราเองเนี่ยจะทำบทบาทพิเศษในโลกนี้ไม่มีใครเหมือนกับ เรา พระเจ้ามีบทบาทพิเศษบางอย่างให้เราทำและเราคนเดียวเท่านั้นสามารถทำได้และถ้าเราไม่ยอมทำบทบาทนั้นบทบาทนั้นก็จะไม่สำเร็จเพราะในโลกนี้มีคนแบบเราเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนั้นจำไว้ว่าตอนนั้นความสามารถของเราเนี่ยไม่ใช่มีไว้เพื่อประโยชน์ของเราฝ่ายเดียว แต่พระเจ้าบอกว่าให้เป็นประโยชน์ของคนอื่นอ่านพระคัมภีร์ด้วยกันใน1เปโตรบทที่4ข้อ10บอกว่าไงตามซึ่งทุกคนได้รับของประทานที่ทรงประทานให้แล้วก็ให้ทำไมครับพี่น้อง ให้อะไร ให้ใช้ของประทานนั้น ถ้าคุณยังไม่รู้เลยว่าของประทานคุณคืออะไรแล้วคุณจะไปใช้ได้ไง หรือคุณอาจจะใช้โดยไม่รู้ตัวก็เป็นไปได้ แต่มันจะดีกว่าเยอะถ้าเรารู้ว่าคืออะไร แต่พอรู้เสร็จคุณต้องตั้งใจว่าฉันจะใช้ของประทานนั้นเพื่อประโยชน์แก่กันและกัน โอเคไหม เป็นผู้รับมอบฉันทะที่ดี ที่ทำไมครับแจกและสำแดงพระคุณนานาประการของพระเจ้าเห็นป่ะ ดังนั้นวันนี้ ผมมีหน้าที่ต้องรู้ว่าของประทานนั้นคืออะไรและพอรู้เสร็จผมต้องใช้ แล้วต้องใช้ทำไมครับพี่น้องแบบคนที่เป็นผู้อารักขาที่ดี เอาไปทำไมฮะเอาไปแจกหมายความว่าเอาไปเป็นพรและสำแดงพระคุณของพระเจ้าที่พระเจ้าทำการผ่านนะผมเพื่อพี่น้องน่าเสียดายนะพี่น้องหลายคนต้องการรับใช้พระเจ้าแต่ไม่ต้องการจะรับใช้ผู้อื่น ถ้าคุณอยากจะรับใช้พระเจ้าโดยไม่รับใช้ผู้อื่นผมขอบอกเลยว่าเป็นไปไม่ได้ คุณไม่สามารถจะรับใช้พระเจ้าโดยไม่รับใช้ผู้อื่นได้เพราะอันที่จริงแล้วเรารับใช้พระเจ้าผ่านการรับใช้ผู้อื่นมัทธิวบทที่20ข้อ28พระเยซูตรัสว่างี้อย่างที่บุตรมนุษย์ทำไมครับมิได้มาเพื่อรับการปฏิบัติแต่ท่านมาเพื่อปฏิบัติเขาและประทานชีวิตของท่านให้เป็นอะไรค่าไถ่คนเป็นอันมากในภาษาอังกฤษใช้ภาษาไว้ดีมากๆเลยนะบอกว่านี่ your attitude must be like my own พระเยซูบอกว่าไง ท่าทีของท่าน จะต้องเป็นเหมือนกับของเรา โอ้ แสดงว่าการรับใช้ไม่ใช่อยู่ที่เนื้องานที่คุณทำเท่านั้น แต่มันสำคัญมากๆคือ ลักษณะของจิตใจลักษณะของความคิดและท่าทีของเราตอนที่ทำเนี่ยทำด้วยท่าทีแบบไหนอันนั้นสำคัญมากๆไม่แพ้สิ่งที่คุณทำเอาละวันนี้ ให้เรามาเรียนอย่างรวดเร็วถ้าเกิดคุณจะรับใช้อย่างพระเยซูทำยังไงให้พี่น้องทำแบบนี้คุณต้องมีใจ4แบบ1ต้องมีใจพร้อมให้เรียกใช้พูดว่ากันพร้อมให้เรียกใช้หากต้องการรับใช้แบบพระเยซูนะสิ่งแรกที่ต้องทำคือคุณต้อง ภาษาฝรั่งพูดไม่ดีมากๆเลยคือ being available available คือคุณก็ต้องให้เวลาได้ เรียกมาบอกมาเมื่อไหร่โอเคได้คือเวลาคุณ available ทำให้คุณทำไมพี่น้องเจอกันได้ ใช้เวลาด้วยกันได้ทำอะไรบางอย่างด้วยกันได้แต่ถ้าเกิดคุณไม่ available เจอไม่ได้ ทำอะไรด้วยกันไม่ค่อยได้เพราะคุณไม่ available ไม่มีเวลาให้ ดังนั้นวันนี้พี่น้องครับหลายๆคนเนี่ยรับใช้คนอื่นไม่ได้เพราะอะไรรู้ป่ะ ไม่มีเวลา เฮ้ยมาช่วยเป็นปฏิคมหน่อยไม่มีเวลา มาช่วย ร้องเพลงหน่อยไม่มีเวลา มาช่วยดูเรื่องความสะอาดข้างบนหน่อยไม่มีเวลามาช่วยดูเรื่องกราฟิกข้างบนหน่อยไม่มีเวลาพูดง่ายๆถ้าเรื่องของพระเจ้านะไม่มีเวลา รับเช็คมีเวลาเที่ยวมีเวลาไปกับสนุกมีเวลาช้อปปิ้งมีเวลายกเว้นรับใช้พระเจ้า no time นะวันนี้นะครับถ้าเกิดคุณคิดจะรับใช้พระเยซูนะคุณต้องบอกว่าฉันมีเวลา คุณจัดเวลาได้แล้วคุณรู้ป่ะพระเยซูเนี่ยยุ่งไหมคุณว่าพระเยซูยุ่งไหมแต่คุณเชื่อไหมพระเยซูเนี่ยพร้อมให้คนอื่นขัดจังหวะนะ ตารางของพระองค์ พระองค์มีแผนนะจะทำนั่นทำนี่ที่นั่นแต่ว่าพระองค์หยุดเพื่อจะรับใช้หยุดเพื่อจะช่วยหยุดเพื่อเห็นแก่คนการอัศจรรย์แทบจะทุกครั้งเกิดขึ้นเพราะพระเยซูหยุดเพื่อจะช่วยใครบางคนทำไมผมถึงพูดแบบนี้ลองดูดินี่นะมีคนตาบอดสองคนนั่งอยู่ริมทางเมื่อได้ยินว่าพระเยซูเสด็จจึงร้องว่าพระองค์ผู้เป็นบุตรดาวิดเจ้าข้าขอทรงพระเมตตาข้าพระองค์ด้วยเถิดผมกำลังไปที่นึงมีแผนจะไปที่หนึ่ง มีคนตาบอดบอกพระองค์เจ้าข้าช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยแล้วดูพระเยซูทำไงอ่านต่ออ่านต่อฝ่ายประชาชนก็ห้ามเขาให้นิ่งเสียเห็นไหมอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งผมกำลังวี busy ผมมีงานมีตารางต้องทำมีบางอย่างต้องทำแต่เขายิ่งร้องขึ้นอีกว่าพระองค์เจ้าข้าพระองค์ผู้ทรงเป็นบุตรดาวิดขอทรงเมตตาข้าพระองค์เถิด ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยข้าพเจ้าต้องการความช่วยเหลือจากพระองค์เจ้าแล้วดูพระเยซูทำไงพระเยซูจึงหยุดประทับยืนอยู่หยุดที่ stop แล้วเรียกเขามาแล้วตรัสว่าไงท่านทั้งสองจะใคร่ให้เราทำอะไรเพื่อท่าน พี่น้องครับแล้วจากนั้นพระเยซูรักษาเขา ประเด็นคืออะไรครับพี่น้อง ผมขอหนุนใจพี่น้องคุณต้องเต็มใจ ถูกรบกวน เต็มใจถูกขัดจังหวะบ้างผมขอถามหน่อยให้เวลาพระเจ้าได้ไหมพระเจ้าสำคัญไหม จงให้เวลาพระเจ้าปรบมือกับพระเจ้านะครับพี่น้องฮาเลลูยา อย่างรวดเร็วอะไรคืออุปสรรคของการให้เวลาหนึ่งคือรักตัวเองมากมากเกินไปสองคือรักวัตถุมากเกินไปคุณรักตัวเองมากคุณก็ให้เวลาคนอื่นไม่ได้คุณรักวัตถุมากคิดว่าเงินทองสิ่งของสำคัญคุณก็เห็นคนสำคัญน้อยลงไปดังนั้นถ้าเกิดตราบใดก็แล้วแต่ที่คุณเองรักตัวเองมากรักวัตถุมากคุณก็คงให้เวลารับใช้พระเจ้าไม่ค่อยได้และสองถ้าเกิดคุณจะรับใช้พระเจ้าได้คุณต้องมีใจขอบพระคุณพระคัมภีร์บอกว่างี้ยอห์นบทที่11ข้อ41 42พระเยซูทรงแหงนพระพักตร์ขึ้นตรัสว่า ข้าแต่พระบิดาข้าพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงโปรดฟังข้าพระองค์ข้าพระองค์ทราบว่าพระองค์ฟังข้าพระองค์อยู่เสมอแต่ที่ข้าพระองค์กล่าวอย่างนี้เพราะเห็นแก่ประชาชนที่ยืนอยู่ที่นี่พระเยซูจะรักษาคนเจ็บคนป่วยและพระองค์ขอบคุณพระเจ้าสังเกตเวลาพระเยซูจะหักขนมปังเลี้ยงทวีคูณนะเลี้ยงคนเป็นพันๆคนด้วยขนมปัง5ก้อนปลา2ตัวพระเยซูขอบคุณทุกครั้งที่คุณรับใช้พระเจ้าคุณต้องรับใช้พระเจ้าด้วยใจขอบคุณไม่ใช่ด้วยความขมขื่นไม่ใช่ด้วยความรู้สึกเบื่อเซ็งแล้วก็รู้สึกเหมือนกับหงุดหงิดกับสิ่งที่ได้ทำแล้วก็บ่นไปพึมพำไปไม่คุณต้องรับใช้พระเจ้าด้วยใจยินดีพูดว่ากันฉันจะรับใช้ด้วยใจยินดีและอุปสรรคต่อใจขอบคุณคืออะไรคือการเปรียบเทียบและวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นและสองคือแรงจูงใจที่ผิดประการที่สามนะครับพี่น้องคืออะไรคุณต้องมีใจซื่อสัตย์ นะช่วงท้ายของการรับใช้บนโลกพระเยซูบอกว่างี้ข้าพเจ้าได้ถวายเกียรติแด่พระองค์ในโลกเพราะอะไรครับ ข้าพระองค์ได้กระทำกิจที่พระองค์ ทรงให้ข้าพระองค์กระทำนั้นสำเร็จแล้วสังเกตไหมพระเยซูทำจนสำเร็จไม่เลิกกลางคันดังนั้นวันนี้ขอหนุนใจอย่าย่อท้ออย่ายอมแพ้ จงเพียรทน และก็บักบันรับใช้พระเจ้าจนถึงวันสุดท้ายของชีวิต พระคัมภีร์บอกว่างี้1โครินธ์บทที่4ข้อ2บอกว่าฝ่ายผู้อารักขาเหล่านั้นต้องเป็นคนที่ไว้ วางใจได้ทุกคน พี่นะครับผมขอถามหน่อย คุณซื่อสัตย์หรือเปล่าเพราะในโบสถ์ของเราเนี่ยเราดีใจมากๆที่เรามีทีมที่ซื่อสัตย์เห็นไหมเรามีมือกล้องที่ซื่อสัตย์ เรามีคนคุมเสียงที่ซื่อสัตย์เรามีหัวหน้าเซลล์ที่ซื่อสัตย์เรามีทีมผู้นำทีม G2 ที่ซื่อสัตย์เรามีสมาชิกที่ซื่อสัตย์แล้วเราปรบมือกับกันและกันหน่อยครับพี่น้องเอเมน เอเมนสุดท้าย มีใจกว้างคุณมีอย่างที่4มีใจกว้างขวางในกิจการบทที่2ผู้เชื่อทั้งปวงอยู่รวมกันและถือครองทุกอย่างร่วมกันพวกเขาขายทรัพย์สิ่งของและนำมาแบ่งปันให้แต่ละคนตามความต้องการสังเกตไหมพวกเขาเปิดสองอย่างเปิดใจกับเปิดมือ open heart open hand พวกเขาเปิดใจคือให้เวลา นะให้ความสามารถแล้วก็ให้เวลามาอยู่ด้วยกันเห็นไหมมาอยู่รวมกัน แล้วจากนั้นไม่ใช่แค่รวมกันพวกเขาช่วยกัน ให้แก่กันและกันเป็นพรแก่กันและกัน แล้วในวันนี้ผมเองอยากจะหนุนใจพี่น้องว่าคริสตจักรของพระเจ้าคุณต้อง open heart คุณต้องมี open hand ด้วย ใจคุณก็ต้องเปิด แต่ในเดียวกัน มือคุณก็ต้องเปิดด้วยเหมือนกัน พระคัมภีร์ว่างี้ โรมบทที่3ข้อ24แต่พระเจ้าทรงพระกรุณาให้เป็นผู้ชอบธรรมโดยไม่คิดมูลค่า โดยที่พระเยซูคริสต์ทรงไถ่เขาให้พ้นบาปแล้วสังเกตพระเจ้ากรุณาเมตตาเราโดยให้พระบุตร มาตายแทนเราการรับใช้ จะรับใช้ไม่ได้ถ้าคุณไม่มีวิญญาณของการให้ พระเยซูพระเจ้ารักเรามากๆและพระเจ้าให้พระบุตร และพระเยซูให้ชีวิต มาตายบนไม้กางเขนเพื่อพวกเรา เราสามารถให้โดยไม่รักได้มีหลายคนให้ครับแต่ว่าให้เอาหน้าบ้างให้อะไรบ้างแต่เราไม่สามารถจะรักโดยไม่ให้ นั่นเป็นเหตุให้ ความใจกว้างเป็นส่วนหนึ่งของการเป็นผู้รับใช้ การรับใช้หมายถึงการเต็มใจจะให้พระคัมภีร์บอกว่าเพราะพระเจ้าทรงรักโลกจึงได้ ประทาน พระเจ้ารักพระเจ้าให้การขอบคุณและการให้ไปคู่กันเขาจึงเรียกว่า Thanksgiving และเมื่อเราให้ มันเป็นการฝึกจิตใจของเราทำไมครับพี่น้องที่จะห่วงใย ฝึกใจที่จะขอบคุณ ฝึกใจที่จะบอกพระเจ้าพระองค์เจ้าเราเชื่อและวางใจในพระองค์ ฝึกใจที่จะบอกกับพระเจ้าเราพร้อมเสมอไม่ว่าพระเจ้าจะให้เราเข้าส่วนเรื่องใดเราอยากจะมีส่วนเสมอและเนื่องจากผลแห่งการปฏิบัตินั้นเขาจึงสรรเสริญพระเจ้าโดยเหตุที่ท่านทั้งหลายยอมฟังและตั้งใจอยู่ในอำนาจข่าวประเสริฐของพระคริสต์และเพราะเหตุท่านได้แจกจ่ายเห็นไหมท่านได้ให้ ท่านได้ถวายท่านได้มีส่วนช่วยงานของพระเจ้า และแก่คนทั้งปวงด้วยใจกว้างขวางเห็นไหมนำมาซึ่งคำสรรเสริญ เพราะเหตุพี่น้องให้ด้วยใจกว้างขวางดังนั้น วันนี้เนี่ยขอพระเจ้าเมตตาให้เราเองเป็นคนที่มีใจกว้างเวลาคุณตายไปนะ พระเยซูจะถามคุณสองคำถามหนึ่ง พระเยซูหรือพระเจ้าจะถามว่า ลูกเอ๋ย เจ้าทำอะไรกับพระเยซูพระบุตรของเรา พระองค์จะไม่ถามว่าเจ้านับถือศาสนาอะไร อยู่คณะไหนไปคริสตจักรไหนรับบัพติศมาที่ไหนแต่พระองค์จะถามว่าเจ้าทำอะไรกับพระบุตรของเราเราให้พระบุตรมาตายบนกางเขนพระเจ้า ฟื้นขึ้นมาจากความตาย และเราส่งคนไปเคาะประตูแบ่งปันข่าวดีให้กับเจ้า เจ้าทำอะไรกับข่าวดีกับพระบุตรที่มาตายบนกางเขนเพื่อเจ้า เจ้าต้อนรับพระบุตรของเราหรือเจ้าปฏิเสธเจ้าเชื่อหรือเจ้าไม่ยอมรับเจ้าเปิดใจหรือเจ้าปิดใจ พระเจ้าจะถามคุณวันนั้นและนั่นคือคำถามชี้ชะตาคุณเลยว่าคุณจะไปนิรันดร์ที่ไหน ดังนั้นคุณต้องตอบดีๆแต่คุณบอกว่าตอนอยู่บนโลกไม่สนใจปฏิเสธไม่ต้องการพี่น้องครับชะตาคุณขาดเลยครับพี่น้องวันนั้นเพราะว่าพระเจ้าจะบอกเจ้าปฏิเสธพระบุตรเจ้าต้องถูกโยนในบึงไฟนรก ดังนั้นพระองค์จะถามคุณ เจ้าทำอะไรกับพระบุตรของเรา ที่เราส่งไปตายเพื่อเจ้า ดังนั้นวันนี้ถ้าเกิดคุณยังไม่ได้ต้อนรับพระเยซูเข้ามาในใจผมขอท้าทายคุณและเชิญพี่น้องให้เปิดใจต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตเพราะพระเยซูพระเจ้ารักเรามากจนได้ประทานพระบุตรมาตายบนกางเขนเพื่อรับเวรกรรมรับผิดรับบาปแทนเราและพระเจ้าบอกว่าเปิดใจลูกเพราะเราส่งพระบุตรมาตายเพื่อเจ้าแล้วเจ้าพ้นเวรพ้นกรรมได้แล้วและถ้าเกิดคุณเปิดใจพระเยซูจะเข้ามาอยู่ในชีวิตมาเป็นพระเจ้าและพระผู้ช่วยรอดและคุณจะไม่ต้องพินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์เอเมนไหมครับพี่น้อง นั่นคือคำถามที่หนึ่งคำถามสุดท้ายเจ้าทำอะไรกับสิ่งที่เราให้เจ้า ตะลันของเจ้าความสามารถเวลาเงินทรัพยากรต่างๆความสัมพันธ์เครือข่ายโอกาสต่างๆมันเกี่ยวข้องกับการอารักขา พระเจ้าบอกว่าเจ้าทำอะไร เงินที่เราให้เจ้า ความรู้ที่เราให้เจ้า ความสามารถที่เราให้กับเจ้าโอกาสที่เราให้กับเจ้าเวลาที่เราให้กับเจ้ากำลังวังชาที่เราให้กับเจ้าเจ้าทำอะไรกับมัน ผมต้องการเตรียมพี่น้องให้พร้อมที่จะตอบคำถามสองคำถามนี้ ดังนั้นวันนี้จงอุทิศตัว บางคนจะแก้ตัวบอกผมจะฆ่าข้าพเจ้ายุ่งเกินไปที่จะทำตามสิ่งที่พระองค์ทรงปั้นข้าพเจ้าให้ทำ เราอาจจะรู้สึกไม่มีใครสังเกตเห็นการรับใช้ของเรา แต่ผมอยากจะหนุนใจพระเจ้ามองเห็นเมื่อคุณรับใช้พระเจ้าไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามพระคัมภีร์ว่าพระเจ้าไม่เคยลืมทุกอย่างที่คุณทำเพื่อพระองค์ โดยการรับใช้ผู้อื่น มนุษย์มองไม่เห็นแต่พระเจ้ามองเห็นทุกสิ่งที่คุณรับใช้พระเจ้าโดยรับใช้มนุษย์ และพระเจ้าบอกคุณจะขาดบำเหน็จก็หาไม่ได้วันนี้อย่าผิดพลาดโดยการผลาญชีวิตของตัวเองอย่าปล่อยให้มันผ่านไปอย่างไร้วัตถุประสงค์จงรับใช้พระเจ้า โดยการรับใช้ผู้อื่น จงพร้อมให้พระเจ้าเรียกใช้ จงรับใช้ด้วยใจขอบคุณจงซื่อสัตย์และจงใจกว้างเมื่อพี่น้องทำเช่นนั้นพระเจ้าจะทรงใช้ท่านอย่างแน่นอนเอเมน